สวัสดีครับ ช่อง เลาะเลยลุยเลย วันนี้เราจะมาเลาะสวนมาลุยสวนนะครับ นี่ครับจะพามาชมสวนนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาชมครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นสวน ผสมผสานนะครับ สวนพอเพียง ตรงนี้ก็จะเป็นทางกลางสวนนะครับ ที่สองข้างทางนี้ก็จะมีแก้วมังกรนะครับ เราก็จะปลูกแก้วมังกร แล้วก็ตรงด้านข้างที่เห็นใบเขียวๆนะครับ เหมือนต้นว่านนี้ก็คือดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับก็คือดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับ นี่คือดอกบานนะครับนี่ครับ เป็นดอกที่บาน นะครับ นี่ ครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่เราจะกินได้นะครับเนี่ยอร่อยมากครับนี่ ดอกประมาณนี้แหละครับ เราจะนิยมกินดอกที่ ตูมๆนะครับ เราก็จะดึง นะครับ ก้านอ่อนๆเนี่ยนะครับ จะหวานกรอบนะครับ ไม่เผ็ดไม่เฝื่อนนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ นี่ช่วงนี้ก็จะเป็นปลายฤดูกาลแล้วนะครับ เพราะว่า ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ย จะมีให้เราได้รับประทานก็คือช่วงหน้าฝนนะครับ พอหมดหน้าฝนต้นก็จะตายนะครับ ท่านผู้ชม แล้วก็จะลงหัวนะครับ พอฝนหน้าฤดูกาลหน้ามา ก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับ แก้วมังกรก็สุกนะครับ สุกปลายแล้วนะครับ แก้วมังกรก็ หมดแล้วนะครับ ที่เหลืออยู่นี่ก็เป็นเศษๆนะครับ ที่เหลือปลายฤดูกาลนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชม นี่จะพาชมนี่ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับ อันนี้เป็นดอกแก่นะครับ ท่านผู้ชม อันนี้จะรับประทานไม่อร่อยแล้วนะครับ แต่ว่าเอาไปชุบแป้งทอดได้นะครับ แบบนี้นะครับ ดอกแบบนี้นะครับ เอาไปชุบแป้งทอด นะครับ อร่อยนะครับ แต่ว่าถ้ามากินสดๆอย่างเงี้ย มันก็จะเหนียวนะครับ มันไม่ค่อยอร่อยนะครับ สู้ดอกแบบตุมๆแบบนี้ไม่ได้นะครับ ดอกตุมๆก้านอ่อนๆแบบนี้นะครับ กินแล้วก็จะหวานกรอบอร่อย เรากินได้หลายแบบนะครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ย นะครับ เราไปทำกินได้หลายแบบก็คือ เอา ไปแกงก็ได้ เอาไปผัดก็ได้นะครับ หรือว่ากินสดๆกับส้มตำกับลาบกับก้อยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทำได้หลายอย่างแกงส้มก็อร่อยนะครับ เอาไปนึ่งนะครับ ก็ได้นะครับ นึ่งกินกับน้ำพริกนะครับ กินสดๆกับแจ่วบองนะครับ ก็อร่อยครับ นี่ครับสวยไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับสวยด้วยนะครับ ดอกบานๆอย่างนี้เราก็เอาไปไหว้พระได้นะครับ ท่านผู้ชม นะครับ เอาไปไหว้พระนะครับ เห็นไหม ดอกบานเต็มเลยครับ ปลายฤดูกาลแล้วนะครับ พอหมดฝนนี่ก็ ต้นก็จะเหลืองตายปกติแล้วเนี่ย ช่วงเดือนสิงหาเนี่ยก็จะ ใกล้หมดฝนแล้วครับตอนนี้เดือนกันยาเนี่ยปีนี้ฝนจะตกหนักที่เดือนกันยานะครับที่ผ่านมาฝนก็ไม่ตกนะครับ นี่ครับนี่ดอกแบบนี้เราจะเก็บดอกแบบนี้นะครับไปทานครับ นี่แหละครับก็คือ สวนนะครับพอเพียงนะครับเป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับปลูกผสมผสาน นะครับ พาชมดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นแปลงที่อยู่ ข้างทางนะครับระหว่างสวน นะครับ ปลูกประดับด้วยเพื่อความสวยงามนะครับท่านผู้ชม นะครับสวยงามไหมครับ นี่เราเดินมายังไม่สุดสวนนู้นนะครับสุดสวนแต่เราจะเดินมาถึงแค่ตรงนี้แหละตรงที่เราปลูกดอกกระเจียวนะนี่ครับนี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นมันเบอรี่นะครับ นี่มันเบอรี่ สุกแล้วนะครับมันเบอรี่จะให้ชมนะครับ นี่ครับมันเบอรี่นะครับ อยู่สองข้างทางครับ นี่ครับก็คือทางที่เราเดินมานะครับท่านผู้ชม เป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องเลาะเลยลุยเลยด้วยนะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับ